3 เทคนิค จะไม่โดนปรับทัศนคติใช่ไหมครับ3เทคนิคเปลี่ยน moody ให้เป็น happy moody ครับเวลาที่เรา moody เวลาที่เราอารมณ์ไม่ดีไม่ว่าจะเป็นเศร้าเสียใจร้องไห้หงุดหงิดโมโหฉุนเฉียวนะครับทั้งหมดนี้เรารวมกันอยู่ที่ moody แล้วเราจะเปลี่ยนตัวเองให้เป็น happy ได้ยังไงมี3เทคนิค3วิธีง่ายๆครับวิธีที่1ขยับตัววิธีนี้เป็นวิธีการที่ง่ายแล้วก็ได้ผลค่อนข้างรวดเร็วนะครับเราจะเห็นวิธีการแบบนี้ครับ บ่อยๆในหนังซีรีส์เกาหลีเวลาที่นางเอกกำลังจะร้องไห้กำลังหงุดหงิดเฮ้ยไม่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 ฉันต้องอารมณ์ดีไม่ไม่ไม่ฉันร้องไห้ไม่ได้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 ฉันจะเป็นแบบนี้ครับพยายามก็จะขยับตัวนะครับกระโดดตบขยับตัวเดินไปเดินมาเพื่อไม่ให้ตัวเองเนี่ยนะครับดิ่งลงไปกับความ moody หรือว่าดิ่งลงไปกับอารมณ์ด้านลบเพราะว่าเวลาที่เราเกิดอารมณ์ครับสภาพร่างกายของเราเนี่ยจะเป็นไปตามอารมณ์นั้นเพราะฉะนั้นเราบังคับให้ตัวเองขยับตัวเป็นการใช้การขยับร่างกายบังคับให้สภาพจิตใจเนี่ยเปลี่ยนไปด้วยวิธีที่สองครับคือการเอาตัวเองออกจากสถานที่เอาตัวเองออกจากสถานการณ์ที่ทำให้เรา moody เวลาที่เราอยู่ในสถานที่ครับที่ทำให้เรา moody ไม่ว่าจะเป็นเศร้าหงุดหงิดฉุนเฉียวโมโหไม่ว่าสถานที่นั้นจะเป็นสถานที่ไหนหรือว่าสถานการณ์นั้นจะเป็นทำให้เราเนี่ยเกิดอารมณ์แบบไหนและเราไม่อยากเป็นแบบนั้นแล้วนะครับให้เราเอาตัวเองออกมาจากสถานการณ์นั้นเอาตัวเองออกมาจากสถานที่นั้นครับอาจจะถ้าเรานั่งอยู่ในห้องหรือว่าอยู่ในสถานที่นะครับที่ทำให้เรา moody เราไม่ไหวแล้วนะครับเราก็แค่ หายใจเข้าลึกนะครับ แล้วก็เดินออกมา การเดินออกมาการเปลี่ยนสถานที่ครับจะทำให้เราผ่อนคลายจะทำให้บรรยากาศรอบข้างมันเปลี่ยนไปเพราะบรรยากาศรอบข้างเปลี่ยนครับไอสภาพภายในจิตใจเราก็จะเปลี่ยนด้วยอันนี้ก็ได้ผลชะงักเลยนะครับคือกำลังทะเลาะกันอยู่กำลังอยากจะพูดนี่แบบ โอเคงั้นหยุดก่อนเดี๋ยวขอเวลาแป๊บหนึ่งแล้วก็เดินออกไปนะครับอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับนี่คือวิธีที่2ครับคือการเอาตัวเองออกจากสถานที่หรือสถานการณ์ที่ทำให้เรา moody การที่3ครับที่จะทำให้เราออกจากสถานการณ์หรือออกจากอารมณ์ moody เปลี่ยนเป็น happy ได้ครับก็คือทำในสิ่งที่เราชอบเลยนะครับเวลาที่เราอยู่คนเดียวหรือเวลาที่เราอยู่ในกลุ่มแล้วอยู่ในสถานที่ทำให้เรา moody เราให้เรารู้สึกโอ้ยแย่จังแบบนี้ไม่ไหวแล้ว เราชอบทำอะไรครับสมมุติว่าเราชอบเล่นเกมเราก็หยิบเกมขึ้นมานั่งเล่นก่อนนะครับให้มันผ่อนคลายก่อนให้เรารู้สึกสนุกสนานก่อนนะครับแล้วก็ค่อยทำกิจกรรมอื่นต่อนะครับหรือว่าเราชอบอ่านหนังสือครับถ้าเรามีหนังสือติดตัวนะหยิบหนังสือออกมาอ่านดูหนังฟังเพลงฟังอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับเพื่อทำให้เราเนี่ยผ่อนคลายอารมณ์ตรงนั้นก่อนนะครับจะได้ทำในกิจกรรมที่เรายังทำค้างอยู่ ง่ายๆแค่นี้เลยนะเพราะฉะนั้นวันนี้ครับถ้าเกิดคุณเกิดอารมณ์ moody ครับลองเอา 3 เทคนิคนี้ไปใช้และเทคนิคแรกนะครับคือการขยับตัวนะครับเดินไปเดินมาขยับตัวอาจจะวิ่งจ็อกกิ้งกระโดดตบโบพึ่งเบอร์พี่อะไรทำไปเลยครับเพื่อให้ตัวเองเนี่ยได้มีการขยับร่างกายนะพอเราขยับร่างกายครับมันทำให้พวกอะดรีนาลีนหรือว่าสารก่ออะไรพวกนี้ต่างๆนะครับที่ทำให้เรา moody เนี่ยมันออกไปนะครับแล้วเราก็จะ happy มากขึ้นวิธีการที่2ครับก็คือเอาตัวเองครับพาตัวเองออกจากสถานการณ์ออกจากพื้นที่นั้นไปเลยนะครับเพราะการที่เราเอาตัวเองออกจากสถานการณ์นั้นพอสภาพแวดล้อมรอบข้างมันเปลี่ยนนะครับจิตใจเราก็เปลี่ยนไปด้วยนะครับแล้วก็เทคนิคที่3ครับถ้ามันไปไหนไม่ได้จริงๆครับก็ทำสิ่งที่เราชอบนะครับอาจจะหยิบมือถือขึ้นมานั่งเล่นเกมแป๊บนึงก่อนนะครับเล่นเกมที่เราชอบนะครับหรือว่าเอามือถือมาดูซีรีส์ที่เราชอบก่อนนะครับหยิบมือถือหยิบหนังสือขึ้นมานั่งอ่านก่อนนะครับเพื่อให้เราคลายอารมณ์ด้านลบตรงนั้นก่อนนะครับแล้วและทำให้เราสามารถทำกิจกรรมอื่นต่อไปได้ และนี่คือ 3 เทคนิคเปลี่ยน moody ให้เป็น happy ครับ